สายป่าน มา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  มาเร็วมาเร็ว อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มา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  เออ มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ยหิวนะนี่หิวนะนี่ ไปอยู่ตั้งไกล ต้องไปเรียกมาเพื่อนเพื่อนเพื่อน ถ้าหิวอุ้ยถ้าหิวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ อุ้ย หิวจัด อ้าวดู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 เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนวิ่งมาหา เอาเพื่อนก็วิ่งมาส่งแล้วเอาเอา ดู เออ เอ๊มาส่งกันด้วย คุณน่ะดูดู ดูท่าหิวเขา ดูไอ้สองตัวนั่นน่ะ มาส่งกันด้วยนะ มาส่งกันกินนม เนาะ เฮ้ย ท่าหิว ท่าหิวของสายป่าน กำลังไปตามเชียพอดีเห็น วิ่งมาใหญ่เลย เนาะ ไปตามได้ครึ่งทางเองสายป่านเห็น รีบเชีย รีบวิ่งมาหา ดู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 เขาดูดนม เฮ้ย ท่ากินเขา ท่ากินเขาอร่อยมากเลย ดูแสง ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านี่นะตะวันเนาะ ดูดูดวงตะวัน นู่นไอ้สองตัวนู่นไปไหนนู่นน่ะน่ะ นี่ดูสายป่านเขา กินนมอย่างแซ่บ กินนมอย่างแซ่บเลยเนาะ เฮ้ย <sighs> ถ้าหิวนี่สุดยอดเลยอ่ะ ถ้าหิวของสายป่าน สุดยอดเลยเลย เนาะ โน โน เฮ้ย โตเป็นสาวแล้วนะนี่น่ะ ฮะ โตเป็นสาวแล้ว เออ แต่ละตัว เออ เฮ้ย อร่อยใหญ่เลย เออ โอ้ย กินค่อยๆหน่อยก็ได้ดอกเว้ย สงสารแม่หน่อย เฮ้ย คุณน่ะ ดูน้ำนม น้ำนมฟูมปาก เอ๊ะ ท่าหิวของสายป่าน